รางวัลกะ384 บาทแตกในอีก1ทีปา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 ปลาย13หมุน จิงฉับแอนกับกองรออยู่มาจิงฉับแถวแรกจิงฉับแถวแรกรออยู่2มาหน่อยไอ้สองไอ้สองไอ้สองเอออย่างนั้นเลยเจแถวแรกมาไหมไม่มาเอาแตกในอีก1รอบแตกใน2รอบทุกคนโอ้ยแตกใน2รอบครับวันนี้ โอ้ยแตกใน2รอบ จัดไปไหลไปไหลไปก่อนไหลไปก่อนไหลไปก่อนหยุดอยู่ที่รางวัลก็โตระดับซูเปอร์แล้วก็แตกในไปอีก8หมุนโอ้โห เฮ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมี พาวาร์ป V3 อีกแล้วนั่นเองอยู่กับเกม Caishen wins หรือว่าเกมอาแปะค่าย pg นั่นเองทุกคน ก็ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ในช่องเฮียหมี พาวาร์ป V3 ไว้ด้วยแล้วกันทุกคน อีกหนึ่งอย่างอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมี พาวาร์ปไว้ด้วยนะทุกคนมาวันนี้อยู่กับแปะเมื่อกี้ไปปั่นงิ้ว กับเกนิชาโกหรือว่าพระพิฆเนศมาคืนทุนมา2เกมทุกคนเอามาลงแปะนี่แหละมา ทุน 2,000 บาททุน 2,000 บาทจากงิ้วแล้วก็ไปเล่นพระพิฆเนศต่อแล้วก็มาเล่นแปะต่อ ไม่ได้จริงๆช่วงนี้ PG แข็งเมื่อวานโดนเยอะเกินนะทุกคนก็จะไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุดหยุดที่กุมขมับอยากได้สาระช่องอื่นอยากได้ความสุขความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมี พาวาร์ป V3 ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง500 let's go โอ้มา12หมุนยังไงวะ มายังไงสิบอกหน่อยสิไอพ่อหนุ่มเองมายังไงสิ ขออีกทีหนึ่งพัส โอ้หน่วงหน่วงอย่างนี้หน่วงอย่างนี้โอเคพอทีเดียวพอถ้าหน่วงอย่างนี้แล้วก็ ถ้าหน่วงอย่างนี้แล้วก็ ถ้าหน่วงอย่างนี้แล้วก็ทีเดียวพอจ่ายเคมาเต็มระบบ A แถวแรกสวยงาม ซองแดงระรันตา <laughs> แต่ไม่น่าจะไปถึงแถว2ยังไม่มีเลยทุกคน ก็จัดมาเบาๆก่อนที่ก้อนโต252 บาทไปต่อ อึ๊บ หน่วง กระตุกกระตุก อย่าทำร้ายกันเลยแปะกูโดนมาหลายเกมนะเพื่อนเมื่อวานกูก็โดนมึงเหมือนกัน เปลี่ยนไปบาทัสโอ้หัวสิงโตกูเอาอะไรไปไหลล่ะเพื่อน เปลี่ยนสวยๆ อย่างนั้นแหละ โลซาเกเตอ ซาเกเตอ ซาเกเตอ มาไหมซาเกเตอ ไม่มีสักตัวซาเกตแตกในครับ scatter อยู่ข้างหลังนี่เองคิวมาแถวแรกสวยงามไหลไปต่อไหลไปต่อไอซอ สวยงาม สวยๆงามๆอย่างเงี้ยมีเห็นบ้างไอ้ซอง แตกในวินทีจัดไปรางวัลกับ384 บาทแตกในอีก1ทีป่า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 ปลาย13หมุน จิงฉับแอนกับกองรออยู่มาจิงฉับแถวแรกจิงฉับแถวแรกรออยู่2มาหน่อยไอ้สองไอ้สองไอ้สอง อย่างนั้นเลยเจแถวแรกมาไหมไม่มาเอาแตกในอีก1รอบแตกใน2รอบทุกคนอุ้ยแตกใน2รอบเอาวันนี้ โอ้ยแตกใน2รอบ จัดไปไหลไปไหลไปก่อนไหลไปก่อนไหลไปก่อนหยุดอยู่ที่รางวัลก็โตระดับซูเปอร์แล้วก็แตกในไปอีก8หมุนโอ้โห แตกในซ้ำแตกในซ้อนอุ้ยแตกในซ้ำแตกในซ้อนนะ เจมาสวยๆอีกแล้วโอเคสวยงามดอกนี้ ฮึบโอ้โห เฮียชอบอย่างนี้เลยเฮียชอบชอบอย่างนี้เลยเฮียชอบชอบ มาทีมาให้คุ้ม มาทีเดียวมาให้คุ้ม แตกใน2รอบพอดี จัดไปที่รางวัลกัน456 บาทไปต่อ เอาให้คุ้มไหนๆก็มาแล้วแตกใน2รอบเนี่ย อย่างนั้นเลยเพื่อน เฮียระภูมิใจในตัวเองซะเหลือเกิน อึ๊บ อย่าว่าวอย่าเพิ่งว่าว ป่าทัสโอเคสวยงาม เอมาไหมไม่มา ไม่มาไม่เป็นไรไปต่อเหลือตั้งเยอะรอบหมุนเฮีย <laughs> จิงฉับแอนกับกองแถวแรกมาไหมพ่อโอเคสวยงามคิว ไปไหนวะไอ้เหี้ย คิวหายไปละ ไปไหลไป ไหลไปที่ก้อนโต294 บาทโอเค อีก13หมุน J A มาไหมแถวแรก ไม่มา ไม่จ่าย ไม่เอาอย่างนี้ได้ไหม <laughs> เองไม่จ่ายเฮียแล้วเฮ้ยเองกลัวเฮียหรือยังไงสิ ดอกนี้คุ้มจัดเหลือแต่แปะนอนเท่านั้นแหละถ้านอนมาก็คือแบบ perfect very good perfect very good ถ้าแปะนอนนะโอเคแน่นๆไปดอกนี้หนึ่งดอกแล้วก็ A ไปต่อ J ปาบูแถว2ไม่ เหลือแต่แปะนอนถ้าแปะนอนมาก็ perfect game แปะไม่ยอมให้ perfect game ว่ะ JK มาสวยๆชิงฉับแถวแรกมาไหมเพื่อนโอเค Y อย่างนี้สวยงามขอ J แถวแรก10ไปเต็ม ระบบโอเค สวยงามตามท้องเรื่องจัดไป420 บาทรางวัลเมกะ สองหมุนสุดท้าย สองหมุนสุดท้ายจะจ่ายอยู่หรือเปล่า แล้วก็หมุนสุดท้าย โอเคไหมจ่ายไม่เป็นไรพอไม้เดียวเลิกไม้เดียวเลิกได้เลยทุกคนโอ้โห จ่ายมา280 เท่าของเดิมพัน จะอยู่ทำไมล่ะครับกำไรมา 2,300 จะอยู่ทำไมล่ะครับไม้เดียวพอดีอย่างเงี้ย ไม้เดียวของจริงแตกนอกไม่ใช่แตกนอกแตกใน2รอบทุกคน scatter ไปแตกใน2รอบพอแล้วครับ อยู่ทำไมล่ะครับ โอเควันนี้เฮียก็พาพวกเองมาวาร์ปอยู่ที่เกม Caishen wins หรือเกมอาแปะของค่าย PG นั่นเองทุกคน ก็วันนี้จุกๆไปเลยทีเดียวเชียวก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ให้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V3 ด้วยละกันทุกคนก็สำหรับวันนี้ใครที่สนใจสามารถตามดูได้ใต้ description ด้านล่าง หรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างกันเลยสำหรับเฮียต้องขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ วัยรุ่น